สวัสดีครับ
สวัสดีคร บ ผมปอยนะครับ
ผมคูเปอร์ครับ
ค่ะวันนี้สองคนมาร่วมงานประกาศรางวัลเป็นยังไงบ้าง
โอ้วันนี้ก็ถือว่าตื่นเต้นดีใจครับ เพราะว่าได้มาเจอแฟนๆ
ครับ
ทุกๆคนด้วย แล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสยากที่จะได้มารวมตัวกัน
อืม ใช่
ครับ
ก็รู้สึกดีใจมากๆครับ แล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาร่วมงานนี้นะครับ แล้วก็รู้สึกดีใจอย่างยิ่งเลยครับ ที่ได้เจอเพื่อนๆร่วมวงการวายด้วยกันแล้วก็ได้เจอแฟนๆคลับด้วย
อ่า ใช่ครับ
อัปเดตถึงซีรีส์หน่อยสิเป็นยังไงบ้าง Bittersweet
โอ้โห อ่ะ
โอ้ตอนนี้คือใกล้เต็มที่แล้วครับ เพราะว่า เรา จะถ่าย pilot กันอยู่แล้ว
อืมใช่
เนาะเพราะว่าตอนนี้ก็สิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนนี้ก็อีก5-6 วัน
แป๊บเดียวอ่ะอีกแป๊บเดียวเท่านั้น
ใช่ ใกล้จะถ่าย pilot แล้วนะครับแล้วก็พอ
ครับ
pilot ออกมาก็ ในเดือนหน้าเราก็จะมีการถ่ายจริงนะครับ
ครับ
เรื่องนี้เราจะได้เห็นอะไรจากเปอร์ปอยบ้าง
โห อันนี้คือจะต้องบอกเลยว่าของเปอร์เนี่ยก็จะเห็นความ
เอาพี่เปอร์ก่อน
cool ความโตขึ้นและความเป็นผู้บริหาร
อีก mood หนึ่ง อืม
ส่วนของปอย
ของปอยก็จะได้เห็นหลายอย่างเลยครับ
เออ
เพราะมันจะแบบต่างจากตัวละครตัวแรกที่ปอยเคยเล่นนั่นก็คือเดือนหนาวก็จะได้เห็นความนิ่งความเป็นเชฟความโตขึ้น แล้วก็ความสุขุมที่ มีความน่ารักปนอยู่ในนั้นนะครับ
แล้วปอยตอนนี้ทำขนมได้ไปถึงไหน
โอ้โหไม่อยากจะโม้ อันนี้โม้เป็นไอ้นี่นะตอนเล่นละเล่น ก็ตอนนี้เวิร์กช็อปขนมได้ ก็ได้ทำบราวนี่ไปครับ อันแรกรู้สึกว่าเข้าทางปอยมากเลยครับ แล้วรู้สึกว่าปอยน่าจะทำขนมอร่อยมากๆหลายอย่างเลยครับ
แล้วพี่ปอยได้ชิมฝีมือยัง
ยังเลยครับถือว่าเป็นความลับในการชิมฝีมือปอย
เป็น secret ครับ
คิดว่าเราจะรอดจากขนมชิ้นนั้นไหม
โอ้โห
รอดเพราะว่าน้องไม่ได้ทำคนเดียวอยู่แล้ว
แคบสุด
อ่ะคิดว่าพี่ปอยจะรอดจากขนมเราไหม
<laughs> เชื่อเชื่อ
ไม่ที่ปอยทำมันจะมีสูตรอยู่แล้วปอยเชื่อว่าปอยทำอร่อยแน่นอนครับ
เชื่อเชื่อว่าปอยทำได้ครับ
อันนี้ใครบอก
บอกตัวเองนะครับ
อ่ะแล้วสำหรับ My End ล่ะเมื่อไหร่เราจะได้
โหปลายปีนี้ครับ
อ่า
My Engineer คือเป็นโปรเจกต์ปลายปีนะครับ
ครับ ต่อจาก Bitter Sweet ครับ My Engineer
ใช่
อ่ะงั้นให้ป้ากับปอยอัปเดตผลงานหน่อย
ก็ฝาก My Engineer Season 2 นะครับปลายปีแล้วก็ก่อนหน้านั้นนะครับเราก็จะมี
ครับ อืม
The Bitter Sweet
ครับ
นะครับเป็น Bitter Sweet เป็นหวานหวานขมขมๆเป็นซีรีส์ที่จะแบบว่า เข้าไปหวานหวานขมขมๆในหัวใจของทุกคนนะครับ
ใช่ เป็นซีรีส์แนวครบรสครับแล้วก็
อ่า
ปอยมั่นใจว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยจะทำให้ทุกคนตราตรึงใจในตัวเชฟคนนี้แล้วก็ผู้บริหารคนนี้ด้วยครับ
ครับ
รับประกันว่าขนมกินได้แน่นอน
โอ้โหพี่มันต้องได้สิครับทุกคน
อืม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ